สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ Amerald และนี่คือ Plants vs Zombies Timepocalypse นะครับผม ไปอ่านกันต่อนะครับ มันอยู่ตรงนี้ เกาะดวงตา เป็นเกาะที่โจรสลัดที่ขนหน้าอกยาวฝังสมบัติเอาไว้อยู่ ฮ่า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  เฮ้เฮ้ แล้วก็มีชิ้นส่วนเครื่องด้วย ที่ซอมบี้เอามาจากอนาคต ที่ซึ่ง ถูกฝังเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อู้ พวกเราต้องห้ามซัมบอดไปเอาได้นะ ซึ่งหมายถึงพวกเราต้องขโมยมันจากโจรสลัดคนนั้น ขโมยจากโจรสลัดหรือ อย่าให้ขโมยของจากโจรสลัดนั้นหรือ เฮ้ย นี่มันเจ๋งสุดยอดเลยนะเว้ย โอเคพวกเราไปกันเถอะ เออ ต่อสู้กับสนาม โอ้นั่นเจ๋งมากๆ พวกเราสู้กับสนาม ฉันต้องการจะทำแบบนั้น เธอก็รู้ว่าเธอและฉันมีเป้าหมายที่แตกต่างกันในชีวิต ฮะ เธอไม่อยากสู้กับหุ่นยนต์เหรอ สัตว์ประหลาดสิงโต หรือไม่ก็ กินพิซซ่าเปโรนี่ที่อันใหญ่ ไออันสุดท้ายมันก็โอเคนะ แต่อันดับแรกขอสู้กับซอมบี้ก่อน โอเค มา พร้อมนะ 1 2 3 เป่าเลย เฮ้ย พวกเราทำความเร็ว ฉันหวังว่าพวกเราจะไปที่เกาะดวงตานั้นได้ ก่อนที่โจรสลัดขนหน้าอกจะมาหาสมบัติของเขา เพราะว่าคนของโจรสลัดขนหน้าอกเก่งด้วยการต่อสู้ สู้กับพวกเขาอาจจะแพ้ก็ได้ พวกเขาไม่ค่อยอาบน้ำ แล้วก็ทนหิว แล้วก็เราต้องห่วงเรื่องซอมบี้ด้วย พวกเขาอ่ะฝึกมาไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าพวกมันฉลาดมาก แต่ว่าพวกมันก็อันตราย สมอง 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 แล้วใครได้ที่ 93 เนี่ย เฮ้ย ไอ้ 93 ไปดูทางนั้นดิ โอ้ นั่นไงโจรสลัดขนหน้าอก ไหนขอดูหน่อย ฮ่า นั่นแหละ แล้วก็ซอมบี้ด้วย มันคือการแข่งขัน เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวหน่อย เป่าหน่อย เป่าหน่อย เร็วๆ โอ้โหโห เอาจริงเหรอเนี่ย ได้ เดี๋ยวฉันน่ะจะเอาโต๊ะสนุกออกไปนะ เอาเลย เอาเลย เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ฮ่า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  พวกเราชนะ นั่นแหละ ต้องขอบคุณพวกแกทุกคนเลย แฮกเกอร์แจ็คกี้ แล้วก็คนอื่น ฮอลดอง ฟิลิปเดอะดาร์ก ดับเบิลดอนดอเวอร์ แล้วก็นายด้วย และนายด้วยโอติส ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ สมบัติเป็นของพวกเราแล้ว <laughs> พวกเราเป็นคนฝังมันนี่ ยังไงมันก็ต้องเป็นของพวกเรา จริงมันไม่ใช่ของพวกเราหรอกนะ เราไปขโมยจากคนอื่นมาต่างหากเรา เฮ้อ ก็ท่าดิแฮะ ใช่ มันก็ท่า แต่ว่า ไม่เคยมีใครเอามันได้ แต่ก็ใกล้แล้ว พวกเราต้องเอามันจากเขา แล้วก็โชคไม่ดี สมบัติต้องเป็นของข้า ของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เออ หืม เออ ไม่แน่พวกเราอาจร่วมมือกันก็ได้นะ ต่อสู้พวกมัน นี่คือสงครามต่างหากเล่า <laughs> นี่พวก ฉันขอคุยอะไรหน่อยดิ ทุกคนมารวมตัวกัน ในขณะเดียวกัน ไปกันเลยพวกพืช นี่คือวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของฉันเลย เฮ้ย ฉันไม่อยากทำแบบนี้ต่อไปแล้ว ในขณะเดียวกัน เฟสทวนเตาต้องการพลังมากกว่านี้ เจฟ เป่าไอ้ยักษ์นั่นที กว่า ต่อยซอมบี้ที ต่อยซอมบี้หลายๆตัวเลย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีอะไรหยุดพวกเราได้ ฮ่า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  ฟู โอเค นี่น่าจะคือปัญหา นะครับเดียวกัน โอเค พวกเรามาอีกฟากของชายหาด ตอนนี้ต้องระวัง บูม โอ้ย อยากแดงแฮะ โอเคครับพวก ลุยกันเลย ฉันจะล่อไอ้โจรสลัดขนหนวดนี่ให้ เฮ้อ ไอ้พวก เป็นไงบ้างอะ คือ มาล่าสมบัติสายใช่ไหมคะ ยับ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  ยับยับยับ พวกคุณชอบบอลลูนไหมคะ โจรสลัดต้องชอบบอลลูนนะคะ งับงับงับ งับงับสมอง เดี๋ยวหนูจะเป่าบอลลูนให้ดูนะคะ ครับฟิง ฮ่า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  ไปกันเถอะพวก งางงางหยุดนะ กลับไปหาเนทกัน เนทเจอแล้ว สุดยอด สิ้นสุดสุดท้ายแล้ว หยุด หยุด กัปตันสั่งให้ ฟิง หยุด รู้ไหม ฉันก็ชอบลูกโป่งนะ โปรดติดตามตอนจบ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ